รายการเซียนกล้อง เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับตากล้องและผู้ที่รักการถ่ายภาพทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการเซียนกล้องครับ รายการที่เปิดโอกาสให้คุณผู้ชมนะครับได้พัฒนาทักษะและเรียนรู้เรื่องราวของการถ่ายภาพ ผลิตรายการโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษากระทรวงศึกษาธิการครับ โดยความมุ่งหวังนะครับ อยากให้คุณผู้ชมนะครับได้รับความรู้เพื่อไปพัฒนาทักษะของตัวเองนำไปใช้ในเวลาว่างหรืองานอดิเรกรวมไปถึงอาจจะพัฒนาไปถึงประกอบอาชีพในอนาคตของคุณผู้ชมก็ได้นะครับเอาละครับตอนนี้ครับถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะครับเราไปพบเรื่องราวดีๆกับรายการเซียนกล้องกันเลยครับ
รูรับแสง ชื่อก็บอกไว้แล้วว่า คือช่องที่มีไว้รับหรือบังคับแสง เพื่อผลของการถ่ายภาพในลักษณะต่างๆ ช่องกว้างหรือแคบ ล้วนมีผลต่อภาพ ความหมาย และรวมไปถึงความสวยงามของภาพนั้นๆ ที่คุณต้องการสื่อสาร ความเข้าใจในเรื่องรูรับแสง คือสิ่งที่เราจะนำเสนอต่อไปนี้ครับ
สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของช่องรับแสงหรือรูรับแสงนั่นเองนะครับกับวิทยากรของเราครับอาจารย์รัชนีครับผมสวัสดีครับอาจารย์ อาจารย์ครับในการถ่ายภาพเนี่ยครับเราได้ยินบ่อยเหมือนกันในเรื่องของช่องรับแสงหรือรูรับแสงเนี่ยครับมันคืออะไรครับแล้วมันมีความสำคัญยังไงกับการถ่ายภาพครับอาจารย์
ช่องรับแสงนี่นะคะก็ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียก
ครับ
F number
ครับผม
นะคะหรือว่าเรียกค่าเลข F นะคะก็จะเป็นขนาดของรูรับแสง
อือฮึ
หรือช่องรับแสงที่จะเข้าไปในกล้องถ่ายภาพ
อืม
นะคะจะมีตัวเลขนะคะปกติเนี่ยตัวเลขเนี่ยเขาจะ
ครับ
ตัวเลขถัดไปแต่ละค่าแต่ละค่าเนี่ยจะ แสงจะเข้าไปเนี่ยเป็น2เท่า
อืม
มากขึ้นเป็น2เท่านะคะ
อันนี้ตัวเลขเหล่านี้เราดูจากตรงไหนครับอาจารย์
ก็ในกล้องถ่ายภาพเนี่ยก็จะมีนะดูอย่างในจอนะคะดูในจอเนี่ยจะเป็นค่า
ครับ ครับ
เลข F หรือว่า F number
อือฮึ
อย่าง f 2.8 นะคะขนาดของรูรับแสงจะใหญ่
ครับผม
นะคะยิ่งตัวเลขน้อยนะขนาดของรูรับแสงยิ่ง ใหญ่
อ๋อยิ่งใหญ่นะครับกว้าง
นะคะตัว F4 เนี่ยขนาดของรูก็จะเล็กลง
ครับผม
นะ F แล้วถัดไปก็เป็น f 5.6 ตัวเลขถัดไปเนี่ยจริงๆคือคูณรูท2 แต่ว่าปริมาณแสงเนี่ยจะมากขึ้นเป็น2เท่า
ครับ อือฮึ ครับ
ตัวเลขแต่ละตัวเลขเนี่ยถัดไปเนี่ยเราเรียกว่า1 stop
ครับผม
นะเคยได้ยินไหมคะว่า 1 stop ก็เช่นสมมติว่าเราต้องการเพิ่มแสงเนี่ย1
เคยได้ยินครับ
stop
ครับผม
ก็คือตัวเลขถัดไปเพิ่มขึ้นตัวเลขถัดไปนะคะ
อือฮึ ครับ ครับ
ทีนี้ถ้าสมมติว่า เราเพิ่มขึ้น2 stop ก็คือเพิ่มขึ้นตัวเลขถัดไป2ค่า
ครับผม
นะคะ
ทีนี้มาถามถึงความสำคัญเลยแล้วกันครับอาจารย์ว่าช่องรับแสงเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงครับกับการถ่ายภาพ
ช่องรับแสงเนี่ยมีความสำคัญกับการถ่ายภาพก็คือ ถ้าช่องรับแสงใหญ่เนี่ย
ครับ
ความระยะชัดช่วงระยะชัดเนี่ย จะมีผล นะคะเช่นช่องรับแสงใหญ่เนี่ยจะชัดตื้น นะถ้าช่องรับแสงเล็กเนี่ยจะชัดลึกเช่นสมมุติถ้าเราจะถ่ายภาพเนี่ย
อืม
portrait หรือว่าถ่ายภาพบุคคลเราก็อยากจะถ่ายภาพให้
ครับ
portrait เนี่ยคือจุดสนใจดูเด่น
ครับผม
แล้ว background เนี่ยไม่แย่งจุดสนใจนะเราก็ต้องใช้
อืม
F number เนี่ยให้รูให้ช่องเนี่ยกว้างๆหน่อย
กว้างก็คือเบลอน้อยๆใช่ไหมครับ
ให้เบลอมากๆให้ข้างหลังเบลอมาก
<chuckles> อ๋อให้ข้างหลังเบลอมากแต่หมายถึงตัวค่า F number ตัวเลข F เนี่ยให้ตัวเลขน้อยๆ
ๆให้ตัวเลขน้อยๆใช่ใช่ให้ตัวเลข
ใช่ไหมครับ แล้วก็เพื่อที่จะได้เรียกว่าชัดตื้นใช่ไหมอาจารย์
ชัดตื้น
จะได้เห็นภาพคนชัด
ใช่ใช่เช่นสมมติถ้าเราจะถ่ายภาพวิวหรือว่าทิวทัศน์เนี่ยเราต้องการให้ชัดลึก
ๆครับ ครับผม
เราก็ต้องถ่ายภาพโดยใช้ F number เนี่ยเบลอมากๆ
อืม
F8 ขึ้นไป
อืม
F8 F11 F16
ครับ
นะคะแต่ถ้าเราจะถ่ายภาพคน
ครับ
เราควรจะใช้ F number เนี่ยให้เบอร์น้อยๆ
เบลอต่ำๆไว้
เบอร์ต่ำๆไว้เช่น f 2.8 f 2 f 1.4 เราจะได้คนเนี่ย
อืม
ชัดแต่ background เบลอ
อือฮึ ครับ
นะคะคืออยู่ที่ จุดประสงค์ในการถ่ายภาพเมื่อเลือกใช้ F number ก็คือต้องการให้ชัดลึกหรือชัดตื้น
อืมครับผม
นะคะถ้าจุดง่ายๆก็คือชัดลึก F มากๆ
อืม
F เบอร์มากๆ
ยิ่งลึกมากนี่ยิ่งต้องเบลอเยอะๆเลยใช่ไหมอาจารย์
ก็แล้วแต่ จริงๆเนี่ย F8 ดีที่สุด
อะฮะ
นะคะเราก็ใช้ F8 F11
ครับ
นะ F16 อะไรก็ได้ถ้าเบอร์ยิ่งมากบางทีความชัดเจนอาจจะไม่ดีเท่า
อืม
นะคะแต่เราก็ปกติเนี่ยเราก็ใช้ F8 แต่ถ้าสมมติใช้ถ่ายภาพคน
ครับ
เราก็ใช้ F 2.8 F4 อะไรเงี้ยต่ำๆใช่ค่ะ
ก็พอแล้วใช่ไหม อือฮึทีนี้ถ้าเกิดว่าเราถ่ายภาพคนเนี่ยว่ามีคนเยอะอะครับอาจารย์
ก็ยังกล้องพวก compact สมัยนี้เนี่ยมี face detection
ครับ
พวกนั้นเนี่ยคือใครที่หันหน้ามาที่กล้องเนี่ยเขาจะจับภาพให้ชัดหมดเลยอันนั้นคือถ่ายภาพชัดลึก
อืม อ๋อนี่ถือว่าเป็นชัดลึกใช่ไหมอาจารย์
ใช่ไม่ควร
คือหมายถึงถ้าเป็นคนหลายๆคนนั่งอยู่ด้วยกันเงี้ยต้องใช้ปรับแบบ F number แบบไหนครับ
ถ้าเราต้องการให้ชัดทุกคน
ครับ
เราก็ใช้ face detection
อะฮะ
ได้แต่ถ้าสมมติเราต้องการให้ชัดแค่คนเดียวเงี้ย
ครับ
นะเราก็ควรจะไม่ควรใช้ face detection ควรจะเอาออกเลย
อือฮึ
โปรแกรมนี้เอาออกแล้วก็เราก็ตั้ง F number ก่อน
ครับ
อันดับแรกก็คือตั้ง 2.8 แล้วก็ต้องโฟกัสให้ชัด
อือฮึ
ชัดเฉพาะคนที่เราจะถ่าย
ไม่ใช่ไปโฟกัสคนอื่นใช่ไหม
ใช่โฟกัสคนที่เราจะถ่าย แล้วเราใช้
ครับ
f น้อยๆ ก็คือ 2.8 เนี่ย เราก็จะได้ชัดเฉพาะคนคนนั้น คนอื่นก็เบลอหมด
อือฮึ
ก็คือเป็นการเพิ่มให้ความน่าสนใจของจุดสนใจมากขึ้น
ครับผม
ไม่มีอะไรมาแย่งนะความสนใจของจุดสนใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
นี่ผมถามถึงในตัวของกล้อง DSLR ป่ะครับอาจารย์เขามีในตัวของ Face Detection เหมือนกันหรือเปล่าครับ
มีค่ะ
มีเหมือนกันใช่ไหม
มีค่ะเดี๋ยวนี้ก็มี
ก็คือไม่จำเป็นที่จะต้อง
ค่ะ ไม่จำเป็นคือเราสามารถที่จะเลือกได้เลยว่าจะเอา
ตั้งเอง
face detection หรือเปล่า ทีนี้บางคนเนี่ยเขาก็เข้าใจว่าต้องใช้พอถ่ายภาพคนต้องใช้
อืม
face detection ปรากฏว่าชัดทุกคนเลยคนอยู่ข้างหลังเนี่ยอีก 10 เมตร 20 เมตรก็
ชัดหมดเลย
ชัดหมดเลย ก็เลยทำให้ภาพดูไม่มีมิติ ดู plain ดูราบเรียบไม่มีมิติ ไม่มีความหนาความลึกอะไรอย่างเงี้ย
อื
ค่ะ
มครับผมอันนี้ก็เป็นในเรื่องราวของรูรับแสงนะครับทีนี้ผมถามอาจารย์เพิ่มเติมครับอาจารย์มีตัวอย่างภาพไหมครับวันนี้
ตัวอย่างภาพเนี่ยมีค่ะ
เดี๋ยวเผื่อให้อาจารย์ได้ให้เราดูตัวอย่างภาพบ้างนะครับทีนี้เราพูดคุยกันต่อก่อนก็ได้ครับว่าในตัวในเรื่องของการปรับ
ค่ะ อ่า
F number เนี่ยอาจารย์
ค่ะ
วิธีการปรับเนี่ยต้องมีความรู้ก่อนไหมครับจะปรับยากง่ายยังไงไม่ต้องเลยใช่ไหมอาจารย์
ก็จริงๆเนี่ยเราก็เวลาที่ในกล้องถ่ายภาพเนี่ยมันเวลาที่เราไปปรับเนี่ยมันก็จะมีเบอร์ขึ้นมาแล้ว
อือฮึ
นะคะ
เพียงแค่เรารู้หลักการกว้างๆเท่านั้นเองว่า
รู้หลักการกว้างๆก็คือ
เราต้องการภาพแบบไหนแล้วเราก็ปรับ
ใช่
F number แบบนั้น
ค่ะค่ะจุดประสงค์ในการถ่ายภาพถ้าต้องการให้ชัดลึกชัดตื้นเนี่ยเราก็ต้องปรับ F number ก่อน
แต่ความแตกต่างของตัวเลขที่เราจะเลือกเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ที่เราจะใช้ด้วยถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะ ก็ลองถ่ายดูเปลี่ยน
ครับ
F number นะคะจาก F ต่ำๆอย่างสมมติภาพเดียวกันเนี่ยนะคะ เช่นถ่ายภาพดอกไม้ ถ่ายภาพดอกไม้เนี่ยเราก็ต้องใช้เลนส์ macro นะคะเลนส์
ครับ
macro ทีนี้ในการถ่ายภาพดอกไม้เนี่ยเราควรใช้ F เท่าไหร่ เพื่อจะให้ดอกไม้ชัดดอกเดียว แล้วก็ใบไม้เนี่ยที่อยู่ข้างหลังเนี่ยเบลอให้หมด
อือฮึ ครับ
นะเราก็ไปลองถ่ายดูเดี๋ยวนี้เนี่ยเป็นกล้องดิจิตอลเนี่ยถ่ายมาเนี่ยก็เห็นเลย
เห็นเลยนะครับ
นะคะเราก็เปลี่ยน f number จาก 1.4 นะ 2.8 แล้วก็ 5.68 แล้วก็ดูว่าภาพไหนสวยที่สุด
คือแม้กระทั่งคุณผู้ชมที่มีแค่กล้อง compact นี่ก็ลองเปลี่ยนได้นะครับ
ลองเปลี่ยนได้ค่ะ
จะได้เห็นภาพความแตกต่างของภาพที่เราถ่ายออกมาด้วยนะครับเดี๋ยวเราลองดูตัวอย่างภาพที่อาจารย์มีให้คุณผู้ชมได้ดูวันนี้กันบ้างนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะก็คือประเภทที่เราจะต้องตั้งรูรับแสงอันดับแรก
ครับ ครับ
นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยคือ เวลาที่เราจะเปิดให้กล้องเนี่ยถ่ายภาพเนี่ยเราต้องตั้ง2ตัว
ครับ
จริงๆต้องตั้ง2ตัวคือรูรับแสง ช่องรับแสงนะคะ แล้วก็
ครับ
shutter speed
ครับผม
ทีนี้ในการที่จะตั้งอะไรก่อนอะไรหลังเนี่ยอยู่ที่ ภาพ
ที่เราจะถ่าย
ใช่ถ้าสมมติว่าเป็นภาพเคลื่อนไหว
ครับ
เราต้องตั้ง shutter speed ก่อน
อือฮึ
นะแต่ถ้าเป็นภาพที่เราต้องการให้ชัดลึกหรือชัตเตอร์เนี่ยต้องตั้งรูรับแสงก่อน
อืมครับผม
นะคะ ทีนี้การที่จะ อย่างเช่นภาพนี้นะคะภาพนะคะภาพนี้เนี่ยเป็นภาพวิวภาพทิวทัศน์
ครับ ครับผม
จุดประสงค์ในการถ่ายภาพทิวทัศน์เนี่ยก็คือต้องให้ชัดลึก
อืม
ตั้งแต่จุดแรกจนถึงจุดสุดท้ายเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ f number สูงสูง
ครับผม
เช่น f8 ขึ้นไป
ซึ่ง F number สูงๆก็คือรูรับแสงจะเล็ก
ค่ะ
นะครับ อันนี้จะเห็นว่าเห็นหมดแม้กระทั่งควันไอควันที่ด้านหน้านะ
ใช่ จะชัดหมดเลยนะคะเช่นอย่างพวกภาพพวกนี้เนี่ยต้องใช้ f number สูงๆนะคะอันนี้ก็เช่นกัน
ครับ โอ้เห็นไหม
ถ้าเป็นวิวทิวทัศน์เนี่ยต้องใช้
คือเห็นเป็นลอนคลื่นเลยนะครับคุณผู้ชมถ้าไม่งั้นเนี่ยจะไม่เห็น
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ นะก็ต้องใช้ shutter speed ต้องใช้รูรับแสง นะคะให้ เล็กให้เล็กๆนะคะยัง
ครับ
ถ่ายภาพดอกไม้
อะฮะ
ถ่ายภาพดอกไม้เนี่ยปกติเนี่ยนะคะมันจะเป็น เราต้องการ ถ่ายให้ใบไม้เนี่ยเบลอแต่ตัวดอกไม้ชัด
ครับ ครับผม ครับ
เราก็ต้องพยายามดูว่า F number ที่เหมาะสมคืออะไร
ครับ
ค่ะ
ก็ลองดูนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะกลับมาพูดคุยกับอาจารย์รัชนีกันต่อนะครับแต่ตอนนี้ครับผมมีเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมนะครับจากอาจารย์สงคราม
ค่ะ
โพธิ์วิไลครับ
มือใหม่หัดถ่ายอย่างหนูเนี่ยนะคะอาจารย์ จะต้องตั้งช่องรับแสงและ shutter speed ยังไงดีล่ะคะ
เอาละครับ คำถาม ที่ นักถ่ายภาพ มักจะสนใจมากที่สุดเลยครับ ก็คือเรื่องของช่องรับแสงนะครับ ต้องความเข้าใจก่อนนะครับว่าช่องรับแสงนี่มันคืออะไร ช่องรับแสงก็คือสิ่งที่ อยู่ในตัวเลนส์เนี่ยครับนะครับ มันจะ แคบ แล้วก็กว้างนะครับแคบแล้วก็กว้างอยู่ตลอดเวลานะครับ แต่ปัจจุบันนี้กล้องเขาเป็นระบบ automatic เขาเรียกว่า fully diaphragm คือมันสามารถที่จะเปิดกว้างอยู่ได้ตลอดเลย แต่เมื่อกล้องเซตค่าที่ f number ที่เราเรียกว่าช่องรับแสงเท่าไหร่เนี่ย สมมติเซตไว้ที่ 8 มันก็จะหรี่มา 8 แล้วมันก็กลับไปที่เก่าทันทีนะครับคำถามที่หลายท่านถามว่า เอ๊ะจะทำยังไงถึงจะถ่ายภาพอะไรใช้ช่องรับแสงเท่าไหร่ วิธีง่ายๆ และหลักการง่ายก็คือ ข้อแรก จะถ่ายอะไรครับ ถ้าต้องการถ่ายภาพคนให้ฉากหลัง out of focus หรือเบลอหรือว่าฉากหลังละลาย เราก็ใช้ช่องรับแสงกว้างครับ ช่องรับแสงกว้างก็คือตัวเลขจะน้อยครับ เช่นเลนส์ของผมตัวนี้ ช่องรับแสง f 2.8 แน่นอนฉากหลังต้องละลายแน่ๆนะฮะแต่ถ้าถามว่าถ้าไปถ่ายภาพทิวทัศน์บางแห่งเช่นสวนหลวงร.9 หรือไปถ่ายภาพดอยอินทนนท์ต้องการชัดตั้งแต่ตัวคนไปจนถึงสุดขอบฟ้าแน่นอนครับตัวนี้เราต้องใช้ช่องรับแสงแคบช่องรับแสงแคบก็คือตัวเลขเยอะๆครับเช่น F8 F11 F16 F22 ถ้าช่องรับแสงกว้างก็ f 1.4 f 2.8 f 3.5 f 5.6 อย่างนี้เป็นต้นนะครับเลือกในสิ่งที่เราต้องการเพื่อการที่จะให้ฉากหลัง กว้างหรือแคบฉากหลังนั้นสว่างมากสว่างน้อยด้วยนะครับฉากหลังนั้นชัดมากชัดน้อยด้วยนะครับถ้าชัดน้อยเราเรียกว่าชัดตื้นฉากหลังละลายถ้าชัด มากเราเรียกว่าชัดลึกนะครับ นั่นก็คือการเลือกใช้ช่องรับแสงให้ถูกต้องแต่ปัจจุบันนี้กล้องหลายตัวเซตค่าไว้ที่ A ครับ นะฮะก็คือ aperture priority เลือกเอาตามใจชอบนะครับหรือจะเซตค่าไว้ที่บางยี่ห้อใช้คำว่า AV aperture value ก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าใครจะเลือกแบบไหนแต่ ท่านต้องรู้เป้าหมายว่าท่านจะถ่ายอะไรแล้วควรจะใช้ F เท่าไหร่นะครับ
ครับตอนนี้เรากลับมาพูดคุยกับอาจารย์รัชนีกันต่อนะครับวันนี้เราพูดคุยกันถึงในเรื่องของช่องรับแสงหรือรูรับแสงกันอยู่นะครับอาจารย์ก็มีตัวอย่างภาพให้คุณผู้ชมได้ดู มากมายหลากหลายเพื่อที่จะเป็นไอเดียให้กับคุณผู้ชมนะครับในการไปถ่ายภาพทดลองดูอาจารย์บอกว่าต้องทดลองใช่ไหมอาจารย์ เพราะว่าภาพแต่ละภาพเนี่ยถ้าเราไม่เรียนรู้เนี่ยเราก็จะไม่รู้ว่าค่าตัวเลขแต่ละตัวที่มันแตกต่างกันเนี่ยมันใช้ประโยชน์อะไร
ค่ะ ค่ะ ค่ะคือถ้าจะบอก
นะครับ
ขนาดให้เลยก็ได้ แต่อยากให้
ครับ
เราไปลองดูลองถ่ายดูนะคะลองเปลี่ยน
ครับ
F number ไปเรื่อยๆภาพเดียวกันเนี่ยลองเปลี่ยน F number แล้วดูผลของภาพว่าเป็นยังไง
ครับ
ค่ะ
ผมต้องกลับไปทำบ้างครับอาจารย์มีตัวอย่างภาพให้คุณผู้ชมได้ดูเพิ่มนะครับแล้วถ้าดูเมื่อกี้เราดูภาพดอกไม้ทิ้งไว้
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
มีภาพอย่างอื่นนะผมอยากดูแบบภาพพวกแมลงอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์มีไหม
มีค่ะ ค่ะมีค่ะอันนี้ก็เป็นภาพ
ครับ
แมงมุม กับดอกไม้
โอ้โห
นะคะ
ครับ
อันนี้เนี่ยคือเราอยากให้ดอกไม้ชัดด้วยแล้วก็แมงมุมชัดด้วยแต่
ครับ
background ข้างหลังเนี่ยให้เบลอไป
อืม
เราจะถ่ายยังไง
ครับ
เราก็ต้องตั้งช่องรับแสงก่อน
ครับ
นะคะเพราะว่าตัว shutter speed เนี่ยกล้องจะตั้งให้เอง
อย่างนี้นี่ต้องชัดอะไรครับอาจารย์
นะคะ
ชัดตื้น
อย่างนี้เนี่ย ชัดตื้น
ชัดตื้นใช่ไหมครับ
อย่างนี้ต้องชัดตื้นไม่งั้นเนี่ย background ข้างหลังเนี่ยจะขึ้นมาหมดเลย
อืม
ใบไม้ข้างหลังเนี่ยจะออกมาชัดหมดเลย
คือถ้าเราตั้งค่าเป็นชัดตื้นแบบที่เราเห็นนี่เราจะเห็นแม้กระทั่งใยเลยเหรออาจารย์
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าตรงใยเนี่ยมันอยู่ที่เดียวกับแมงมุม
อ๋อครับผม
เพราะฉะนั้นมันก็จะชัด ทั้งแมงมุมแล้วก็ใยแมงมุม
รวมไปถึงดอกไม้ด้วยนะครับ
ค่ะ ทีนี้ในการที่บางทีเนี่ยเราต้องการเราบางทีถ้าตั้งรูรับแสงหรือว่าช่องรับแสงเนี่ยกว้างเกินไป จะชัดไม่ครบ เช่นชัดเฉพาะแมงมุมดอกไม้ก็ไม่ชัด
ครับ
หรือว่าใยแมงมุมก็ไม่ชัด
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องทดสอบทดลอง
ผมถามอาจารย์นิดนึงว่าอย่างตัวของ ผลลัพธ์ของภาพที่เห็นเนี่ยครับเราต้องถ่ายก่อนเราถึงจะเห็นหรือว่าเราสามารถเห็นในกล้องของเราได้เลยครับ
ค่ะ เห็นในกล้องได้เลย
เห็นในกล้องได้เลยใช่
เดี๋ยวนี้เนี่ยกล้องดิจิตอลเนี่ยจะเห็นได้เลย
เห็นได้เลยใช่ไหมฮะ
ค่ะแต่ว่าบางอย่างเนี่ย
ว่า
ก็จะไม่เห็นผลของภาพว่าจะชัดลึกชัดตื้นเนี่ยบางทีเห็นไม่ชัด
ต้องรอ
ต้อง
ต้องรอถ่ายมาก่อน
ใช่ต้องถ่ายมาก่อน
เพราะว่าอย่างบางทีคุณผู้ชมอาจจะแบบไม่ตัดสินใจไม่ถูกลองปรับดูก่อน
ค่ะ
นะครับอันนี้
แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ต้องกลัวตรงนั้นเลยเพราะว่าเราเห็นภาพเลยกดแล้วเห็นภาพเลย
ครับ
แล้วก็ถ่ายดูเพียงแต่ว่าบางทีมัน บินหนีไปก่อน <laughs> เช่นถ่ายภาพ
อันนั้นคือประเด็นครับอาจารย์
ใช่
ถ้าเกิดเราตั้งผิดนี่หายไปแล้วนี่หายไปเลย
ค่ะ ค่ะ หายไปเลย
หายไปเลย
หายไปเลยค่ะ
นะครับเดี๋ยวเราดูตัวอย่างภาพอื่นๆของอาจารย์บ้างนะครับ
ค่ะ อันนี้ก็ถ่ายภาพผีเสื้อ
ผีเสื้อนะครับ
นะคะผีเสื้อเราก็ต้องให้ผีเสื้อชัด background ให้เบลอไปเราก็ต้องตั้ง F number เนี่ย ให้กว้างไว้ก่อน
ครับ
แต่อย่างพวกถ่ายภาพพวกนี้เนี่ยต้องใช้ macrography ใช่ไหมคะก็คือเลนส์ถ่ายภาพใกล้
อือฮึ ครับ
พวกนี้เนี่ยจะมีความชัดตื้นอยู่ในตัวเพราะเราจะใช้รูกว้างสุดของกล้องเนี่ยบางทีเนี่ยเราชัดไม่ครบทั้งตัว
อือฮึ
เราจะต้องใช้ f 5.6
อืม
อย่ากว้างเกินไป
ครับ
เราก็จะได้ชัดเฉพาะทั้งตัวของผีเสื้อ
อ๋อครับผม
ค่ะถ้าเรากว้างเกินไปเนี่ยผีเสื้อก็ไม่ชัด เพราะว่าจะจุดชัดเฉพาะหัวตรงปลายอะไรก็ตรงปีกก็ไม่ชัดแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อือฮึ อืมแต่ว่าลายของเขาจะไม่เห็นใช่ไหมครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นถ่ายภาพแมลงเหมือนกัน
อาจารย์ถ่ายได้ไงครับมันอยู่ให้อาจารย์ถ่ายด้วย
ต้องใช้ความใจเย็น
<laughs> ครับ
พวกนี้ต้องใจเย็นแล้วก็ กลมกลืนกันไปกับธรรมชาติเวลาถ่ายพวกนี้เนี่ยเราต้องนิ่งๆ
อืม ครับ
แล้วก็กลมกลืนไปกับธรรมชาติอย่ากระตกกระตาก แล้วก็ต้องใจเย็นใจเย็นต้องรอถ่าย
อืม
ค่ะ
ครับ
แล้วไปไหนต้องพกกล้อง
เนี่ยเป็นช่างกล้องเนี่ย
ไปไหนเนี่ย ไปไหนเนี่ยต้องพกกล้องเพราะว่าของพวกนี้เนี่ยหรือว่าภาพบางภาพเนี่ยเจอครั้งเดียวในชีวิต
ครับ
ถ้าช่วงนั้นที่เราเห็นเนี่ย เราไม่มีกล้องเราไม่สามารถที่จะบันทึกได้
อือฮึ
นะคะก็เวลาที่สอนนิสิตเนี่ยก็จะบอกนิสิตว่าให้พกกล้องไว้ตลอดเวลาระหว่างที่เรียนกับอาจารย์
เพราะบางทีอาจจะเจอภาพอาจจะเป็นแคนดิดก็ทำได้ถูกไหมฮะอาจารย์
ใช่ ใช่ใช่
นะครับ
ใช่เจออะไรที่ดูแล้วสวยอะไรเงี้ยเราก็ เอากล้องขึ้นมาถ่ายภาพได้เลย แล้วภาพพวกนี้ก็คือเพราะว่าเรามีกล้องอยู่
ครับ อืม
ถึงได้ภาพเหล่านี้
ครับ
ค่ะต้องรักการถ่ายภาพจริงๆค่ะ
ครับผมเดี๋ยวให้อาจารย์ลองพูดสรุปสักหน่อยแล้วกันครับเผื่อคุณผู้ชมเนี่ยฟังไม่ทันนะครับว่าในเรื่องของช่องรับแสงหรือรูรับแสงเนี่ยเราจะเลือกยังไงนะครับเอาหลักการง่ายๆครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ก็รูรับแสงเนี่ยเวลาที่เราจะตั้งรูรับแสงเนี่ยเราต้องดูว่าเราจะถ่ายภาพ จุดประสงค์ในการถ่ายภาพของเราก็คือจะถ่ายชัดตื้นกับชัดลึก
ชัดตื้นคือเห็นเฉพาะภาพที่เป็นอยู่ด้านหน้าวัตถุที่อยู่ด้านหน้า
ใช่ ชัดตื้นก็คือ ชัดเฉพาะจุดสนใจ
ครับ
ส่วน background หรือว่าฉากรอบนอกเนี่ยให้ เบลอไป
ครับ
แต่ถ้าชัดลึกก็คือให้ชัดทุก จุดในภาพ
อืม
เช่นถ่ายภาพทิวทัศน์เนี่ยเราต้องการให้ชัดลึก เราก็ต้องใช้ F number เนี่ยสูงสูง
ครับ
นะคะ หรือว่าช่องรับแสงเนี่ยเล็กๆนะเช่น F8 F11 F16 นะคะ แต่ถ้าสมมติเราต้องการให้ ชัดตื้นก็คือชัดเฉพาะจุดสนใจนะ
อือฮึ
เช่นถ่ายภาพคนนะถ่ายภาพ ดอกไม้ ถ่ายภาพแมลง เราไม่ต้องการให้ background เนี่ยมาแย่งนะความสนใจ
อือฮึ
เราต้องให้ background เนี่ยเบลอไป เราก็ใช้
ครับ
F number เนี่ยกว้างๆนะก็คือ ช่อง F number เนี่ยต้องเบลอน้อยๆ เช่น f 5.6 f 4 f 2.8 หรือต่ำกว่านี้อะไรเงี้ยนะคะ เราก็จะได้ นะภาพตามที่เราต้องการ
ครับ
ค่ะ
นะครับนี่ก็เป็นหลักการกว้างๆนะครับส่วนภาพที่จะออกมาเป็นแนวไหนรูปแบบไหนนะครับขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของคุณผู้ชมเองด้วยนะครับได้เคล็ดลับดีๆแล้วนะครับอย่าลืมเอาไปทดลองใช้ทดลองทำกันด้วยนะครับเพราะว่าเรียนแต่ทฤษฎีเนี่ยไม่ช่วยให้เป็นตากล้องที่ดีได้ใช่ไหมครับอาจารย์เอาไปทดลองด้วยเดี๋ยววันนี้ผมจะเอาไปทดลองด้วย
ใช่ค่ะ
<laughs> ผมเพิ่งนี่เป็นความรู้ใหม่ของผมนะครับอาจารย์ครับผมเอาวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์รัชนีมากๆเลยนะครับสำหรับความรู้ครับวันนี้ขอบคุณมากเลยครับ คุณผู้ชมครับชมรายการเซียนกล้องไปแล้วนะครับก็อย่าลืมนำเคล็ดลับเทคนิคและก็วิธีการรวมไปถึงประสบการณ์ดีๆนะครับที่ได้รับการถ่ายทอดจากแขกรับเชิญวิทยากรของเราทุกๆท่านนะครับไปปรับใช้กับการถ่ายภาพของคุณผู้ชมนะครับเพื่อให้การถ่ายภาพของเรานั้นดียิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับและนอกจากนั้นครับทางรายการเซียนกล้องเองก็มีกิจกรรมดีๆนะครับที่จะให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกันด้วยนั่นก็คือกิจกรรมแฟนเซียนกล้องคลับนั่นเองครับอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับให้ร่วมส่งภาพถ่ายคุณผู้ชมเข้ามาประกวดกันนะครับเพราะว่าเรามีของรางวัลมากมายจากผู้ใหญ่ใจดีที่จะมอบให้กับคุณผู้ชมนะครับกติกาง่ายมากๆเลยนะครับแค่คุณผู้ชมเขียนจดหมายเข้ามาพูดคุยกันติชมรายการก็ได้นะครับแล้วก็ส่งรูปถ่ายส่วนตัวของคุณผู้ชมมาด้วยนะครับเพื่อให้ทางทีมงานเนี่ยได้รู้จักหน้าตาของคุณผู้ชมกันบ้างและที่สำคัญครับอย่าลืมครับส่งภาพผลงานที่เป็นภาพถ่ายของคุณผู้ชมนะครับจะเป็นประเภทอะไรก็ได้นะครับส่งเข้ามาเลยที่เป็นความคิดสร้างสรรค์ของคุณผู้ชมเองขออย่างเดียวครับอย่าผิดศีลธรรมก็พอนะครับสำหรับการส่งไฟล์เข้ามานะครับเราไม่จำกัดนามสกุลครับส่งเข้ามาได้ทุกประเภทของไฟล์หรืออาจจะเป็นภาพที่คุณผู้ชมนั้นไปอัดมาแล้วก็ได้นะครับก็ส่งกันเข้ามาเยอะๆครับไม่จำกัดแค่เพียง1ผลงานเท่านั้นนะครับส่งมายิ่งเยอะก็ยิ่งดีครับแล้วก็ได้ร่วมพูดคุยกันด้วยนะครับเราก็มีของรางวัลมากมายเป็นหนังสือดีๆนะครับที่เป็นความรู้เกี่ยวกับการถ่ายภาพและการปรับแต่งภาพทั้งหลายนะครับที่จะมอบให้กับคุณผู้ชมทุกครั้งที่เราออกอากาศนะครับก็อย่างนี้นะครับอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นกันไป และนอกจากนั้นครับเราก็มีรางวัลใหญ่ครับที่จะมอบให้กับผู้ชมนะครับนั่นก็คือเทปบันทึกรายการนะครับเซียนกล้องทุกตอนเลยครับเราจะมอบให้กับคุณผู้ชมที่ได้รับรางวัลของเรานะครับเอาละครับยังไงก็อย่าลืมส่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับส่งมาที่ไหนล่ะครับก็ตามที่อยู่ด้านล่างนะครับรายการเซียนกล้องศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวีกรุงเทพ 10400 นะครับและนอกจากนั้นครับคุณผู้ชมที่พลาดชมรายการนะครับหรือว่าอยากจะได้ข้อมูลดีๆจากรายการเซียนกล้องนะครับคุณผู้ชมก็เข้าไปชมรายการหรือไปดาวน์โหลดข้อมูลได้นะครับที่เว็บไซต์ของเราครับ www.etvthai.tv ครับวันนี้ครับรายการเซียนกล้องก็หมดเวลาลงแล้วนะครับกลับมาพบกันได้ใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ